พวกเจ้า พวกเจ้าต้องการอะไร
นี่คือชุดขององครักษ์ของท่านโจเซ แต่ทำไมชุดนี้มีไว้ให้พวกเทพเทวดานี่ พวกเจ้าอ่ะไม่ใช่สักหน่อย
แล้วพวกเจ้าต้องการอะไร
พวกข้าได้รับคำสั่งให้มาจัดการนางฟ้าเอล นี่มันไม่ใช่เรื่องของเจ้า ปล่อยตัวนางมาให้ข้าซะ ข้าเพียงแค่ต้องการตัวนาง
ไม่ ถ้าเจ้าจะทำอะไรนาง ข้ามศพข้าไปก่อน
เฮ้อ อาสูรเด็กอย่างเจ้า สู้พวกข้าไม่ได้หรอก ข้าจะให้โอกาสเจ้าอีกครั้ง มอบตัวนางมาให้กับพวกข้า แล้วข้าจะไม่ทำอะไรเจ้า เร็ว ส่งตัวนางมาให้ข้า
เดี๋ยวเดี๋ยวข้าไปเองอาชา
ไม่เอา เจ้าไม่ต้องไป เจ้าไม่ต้องไปไหนทั้งนั้น วิ่งตามข้ามา
อะฮะ
เร็วสิ
เอออืมเออ
อ่ะอ่ะรีบมาเร็ว รีบ รีบหาที่แอบก่อน
อืม
เร็ว
เราจะทำยังไงกันดีอะอาชา ถ้าพวกมันไม่ได้ตัวข้า พวกมันไม่อยู่ตามหาแน่
พวกมันเป็นใครกันน่ะ ทำไมพวกมันถึงผ่านอสูรหน้าเมืองของข้ามาได้
ข้าก็ไม่รู้ แต่ที่แน่ๆ พวกมันไม่ใช่พวกเทวดาแน่นอน
นี่พวกมันต้องการจัดการเจ้าขนาดนั้นเลยเนี่ย ถึงกับต้องส่งตัวอะไรไม่รู้มาตามล่าเจ้าถึงเมืองของข้า
ลูกชายของท่านโจเซเขาต้องการที่จะแต่งงานกับข้า แต่ท่านโจเซต้องการให้ลูกชายแต่งงานกับนางฟ้าที่เป็นลูกหลานของมหาเทพ ท่านโจเซเลยต้องการที่จะจัดการข้า
อืม อ๋อ งั้นแสดงว่าเจ้า
ไม่ใช่ ข้าเองอ่ะก็ไม่อยากแต่งเหมือนกัน
อ๋อ อ๋อ
อาชา แล้วเราจะทำยังไงกันดีอ่ะ
ข้าว่าถึงเวลาแล้วแหละ
ถึงถึงเวลาอะไรอ่ะ
ที่ข้าต้องกินน้ำลายจากปากเจ้าอ่ะ
ถ้างั้นก็รีบทำเถอะ
เออ อืม ข้าขอโทษนะ
อืม
เออ เออ พวกเจ้าเข้ามาได้แล้ว ข้าพร้อมแล้ว
หลบอยู่นี่นี่เอง ปล่อยให้ข้าตามหาตั้งนาน
ไม่ต้องตามหาแล้วแหละ ตายซะ แกด้วยอีกคนตายซะ โอ้ นี่แค่พลังจากน้ำลายของเจ้าวะเนี่ย ข้ายังมีพลังเพิ่มมากขึ้นขนาดนี้อ่ะ ไม่น่าเชื่อเลย ว่าพลังของเทวดากับนางฟ้ามันจะมากมายขนาดนี้ ข้าคงต้องขอกินน้ำลายของเจ้าอีกแล้วแหละ
เอ้ย อาชา
เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นน้องพี่
ไอ้พวกนี้มันเป็นใครกัน ข้าสัมผัสได้ว่ามันเป็นปีศาจนี่นะ
ปีศาจงั้นเหรอท่านพ่อ
ใช่ แต่ทำไมมันถึงแต่งชุดเทวดา แล้วมันเข้ามาที่เมืองของเราทำไม
เออ เออ
ว่ายังไงล่ะอาชา เรื่องทั้งหมดมันเป็นไงกันแน่
คือจริงๆแล้วข้า
คือแบบนี้ท่านพี่และท่านพ่อ คือวันนั้น ข้าไปเมืองมนุษย์ แล้วดันไปพบกับเทวดาอยู่องค์หนึ่ง แล้วข้าไปมีเรื่องกับมันน่ะ มันคงจะส่งคนมาจัดการข้า
โอ้ยอาชา แล้วเจ้าไปมีเรื่องกับพวกเทวดาทำไมเนี่ย แบบเนี้ยเกิดเรื่องใหญ่แน่
แต่ไม่คิดเลยว่าพวกมันจะกล้าบุกมาถึงเมืองของข้าแบบนี้มันถือว่าหยามข้าเกินไปแล้ว
ว่าแต่เจ้าสามารถจัดการปีศาจทั้งสองคนได้ด้วยเหรอเนี่ย
นั่นสิอาชาทำไมเจ้าถึงแข็งแกร่งมากขนาดนี้ลำพังพลังของเจ้าไม่น่าที่จะต่อสู้กับพวกปีศาจทั้งสองตัวได้นี่
นั่นสิอาชา ขนาดพี่ยังไม่รู้เลยว่าจะสามารถสู้กับพวกมันสองตัวได้หรือไม่ แล้วเจ้าทำได้ยังไง
อ๋ออ๋อก็ก็เอลไงท่านพ่อ ท่านพี่ เอลเขามีพลังเยอะกว่าข้าอีกนะ เอลช่วยข้าจัดการพวกมัน ไม่งั้นข้าก็คงแย่เหมือนกัน
อ๋อ แบบนี้นี่เอง
สงสัยถึงเวลาสงคราม
ไหนเจ้าบอกว่าเจ้าช่วยข้า
เจ้ารีบร้อนจังเลยนะ ข้าก็อยากจะรู้เหมือนกัน ว่าถ้าเกิดเป็นข้าที่อยู่ในเมืองอสูร เจ้ายังอยากจะไปช่วยแบบนี้ไหม
เจ้าไม่ต้องพูดอะไรแล้วนะ ข้าก็บอกเจ้าแล้วไง ขอแค่ข้าได้ช่วยเอลเสร็จ ข้าจะกลับขึ้นมาแต่งงานกับเจ้า แต่ถ้าเจ้ายังไม่พาข้าลงไป ข้าไม่ได้ช่วยเอล เจ้าก็อย่าหวังที่จะได้แต่งงานกับข้า
ข้ารู้แล้วนะ เจ้ารอเวลาที่พระอาทิตย์ตกดิน ข้าจะให้คนของข้ารอรับเจ้า
เจ้าจะให้ข้าไปที่ไหน
ข้าจะให้คนของข้าพาเจ้าไปที่เมืองของข้า แล้วให้เจ้าอ่ะไปใช้ประตูลงสู่พื้นโลกที่เมืองของข้า ส่วนข้าจะอยู่ที่นี่และพยายามจะอยู่กับท่านโจเซ เพื่อไม่ให้ท่านโจเซสงสัย และหลังจากนั้นเจ้าก็ช่วยรีบลงไปที่โลกมนุษย์ รีบไปช่วยนาง แล้วก็รีบกลับขึ้นมาแต่งงานกับข้า
โอเค ข้าเป็นเทวดา ข้าบอกว่าข้าแต่งงานกับเจ้า ข้าก็จะแต่งแน่นอน
ฮะฮะอะไรนะพวกมันจัดการปีศาจของข้าไปแล้วงั้นเหรออะไรอะไรยังไงยังไงมันเป็นไปได้ยังไงเนี่ยไหนไหนเล่ามาดิ
ใช่แล้วครับท่านโจเซปีศาจสองตัวที่ท่านให้ผมพามาจากนรกถูกพวกมันจัดการเรียบเลยครับท่านโจเซครับ
หืมเป็นไปได้ไงไม่น่าเป็นไปได้แล้วไม่มีแล้วไม่มีแล้วเหรอไม่มีแล้วปีศาจอะส่งไปดิส่งไปอีกดิ
หมดหมดหมดแล้วครับท่านโจเซ
เอาหมดแล้วก็แพ้เหรอหมดแล้วก็แพ้แล้วเหรอสู้ดิสู้เอออะไรกับผมนั่งหนาเนี่ยฮะแค่นี้ก็คิดเองไม่ได้เหรอฮะปีศาจหมดแล้วใช่ไหมหมดแล้วใช่ไหมเจ้าก็ลงไปนรกไปเอาปีศาจขึ้นมาอีกจัดการมันให้ได้เออทำไมต้องให้ถึงมือข้าตลอดเลย
อ๋อได้เลยครับท่านโจเซ ว่าแต่ครั้งเนี้ยท่านจะให้ข้าไปเอาปีศาจมาสักกี่ตัวเดียครับ
เฮ้ยในเมื่อพวกมันน่ะแข็งแกร่งซะขนาดเนี้ยเจ้าอ่ะก็ไปเอามาสักร้อยตัวใหม่ดิพันตัวหมื่นตัวแสนตัวล้านตัวไปเลย
เจ้า เจ้าหมายความว่ายังไง
ข้าจะแต่งงานกับเจ้าตามที่ข้าได้สัญญา แต่เทวดาอย่างข้าสามารถมีราชินีกี่คนก็ได้ และนางฟ้าเอลก็จะเป็นราชินีของข้าอีกคน
ไม่ได้นะ ไม่ได้ ข้า ข้าไม่ยอม
นี่มันเป็นสิทธิ์ของข้า ข้าจะมีราชินีกี่คนก็ได้ ข้าไม่ได้ผิดคำสัญญากับเจ้า ข้าบอกจะแต่งงานกับเจ้า ข้าก็อย่าแต่ง แต่ข้าไม่เคยบอกเจ้าสักคำว่าข้าจะไม่แต่งงานกับนางฟ้าเอล
นี่นี่เจ้า แล้วแล้วแล้วเจ้าไม่คิดถึงใจข้าบ้างเหรอจะจะเจ้าจะมีนางสนมกี่คนก็ได้อะแต่ราชินีของเจ้าอะต้องมีข้าเพียงผู้เดียว
ขอโทษด้วยนะโอลิ เจ้ากับนางฟ้าเอล จะได้เป็นราชินีของข้าแน่นอน ข้าจะให้เจ้าเป็นราชินีของข้า ตามที่ข้าได้สัญญากับเจ้า แต่สำหรับข้าราชินีของข้าคือเอลเท่านั้น
เจ้ารู้ไหมทำไมข้าถึงให้เจ้าไปเอาปีศาจมาตั้งล้านตัวฮะฮะฮะ
ไม่รู้อะไม่รู้ไม่รู้ครับท่านไม่รู้ผมไม่รู้ครับ
ก็หลังจากที่ข้าได้คิดวิเคราะห์แยกแยะมาแล้วนะข้าไม่อยากทำแบบนี้ละข้าไม่อยากส่งปีศาจทีละตัวสองตัวละมันแก้ปัญหาไม่ได้การแก้ปัญหาระยะยาวของเราเจ้ารู้ไหมว่าต้องทำยังไงฮะฮะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ผมไม่รู้เลยครับ
นั่นก็คือการล้างเผ่าพันธุ์ของพวกอาสูรให้มันหมดไปจากโลกใบนี้สักที
เอาแบบนั้นเลยเหรอครับท่าน
ใช่ใช่มันถึงเวลาแล้วถึงเวลาแล้วจริงๆข้าก็ทำข้าก็ทำตลอดแหละไม่มีใครเห็นข้าทำมาห้าหกปีแล้วไม่ดีขึ้นเลยเจ้ารู้ไหมว่าเพราะอะไรฮะฮะ
ไม่รู้ครับไม่รู้ผมไม่รู้ไงผมไม่รู้อะไรเลยครับ
โอ้ยงั้นก็ไม่ต้องรู้เหมือนเดิมเจ้าอ่ะรีบไปได้แล้วไปนำตัวอาสูรมาหนึ่งล้านตัวแล้วเราจะได้ลงไปจัดการพวกอาสูรให้มันหมดไปจากโลกใบนี้ <laughs>
นั่นน่ะเหรอ เห็ดวิเศษอ่ะ
ใช่ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราสองคนจะโชคดีได้มาเจอกับเห็ดวิเศษที่โผล่ขึ้นมากลางทางแบบนี้ถ้าเป็นแบบเนี้ยเราสองคนก็ไม่ต้องไปถ้ำอสูรแล้วแหละ
อืม แล้วเราจะทำยังไงอ่ะ ก็ตรงนั้นมีกระสือเฝ้าเห็ดอยู่ด้วยอ่ะ
อ๋อไอตัวที่มีแต่หัวลอยๆอยู่ตรงนั้นน่ะเหรอเขาเรียกว่ากระสืออะ
ใช่ ข้าเคยมาแอบเที่ยวที่โลกมนุษย์ พวกมนุษย์อ่ะจะเรียกสิ่งนี้ว่ากระสือ
แล้วทำไมเจ้ากระสือมันถึงมีแต่หัวแล้วมันมีแต่ไส้แล้วทำไมมันถึงลอยได้มันเป็นพวกอะไรกันมันเป็นมนุษย์ หรืออสูรหรือปีศาจหรือว่าเป็นพวกเทวดา
พวกมนุษย์อ่ะเวลาที่ตายแล้วอ่ะพวกเขาอ่ะก็จะกลายเป็นผี คนที่ทำดีก็จะได้ขึ้นไปเป็นเทวดาหรือว่านางฟ้าอยู่บนสวรรค์ ส่วนคนที่ทำไม่ดีอ่ะก็จะได้ไปอยู่ในนรก กลายเป็นพวกปีศาจในนรก ส่วนพวกที่ตายไปแล้วได้เป็นผีอยู่บนโลกมนุษย์แบบนี้ข้าก็ไม่เคยได้เจอเหมือนกัน
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองพวกมนุษย์แล้วถ้าเกิดว่าเป็นข้า
อืมข้าก็ไม่รู้สิ พวกอสูรตายไปแล้วไปที่ไหนล่ะ
อืม ข้าก็ไม่รู้ว่าว่าอสูรตายไปแล้วจะได้ไปอยู่ที่ไหน แต่ถ้าข้าตายไปอ่ะ เจ้าจะเสียใจไหม
เออ
แล้วถ้าข้าตายไป ข้าจะขอไปอยู่ข้างๆเจ้า เจ้าจะกลัวข้าไหม
ก็เออ
แล้วถ้าเกิดว่าข้าตายไป แล้วข้าได้เกิดใหม่ ข้าอยากจะเกิดมาได้พบกับเจ้าอีก เจ้าจะพบกับข้าไหม
ก็
แต่ตอนเนี้ยข้ายังไม่ได้ตาย ข้าอยากจะอยู่กับเจ้าไปจนวันตาย เจ้าอ่ะจะอยู่กับข้าไหม
ก็เออเออ
คนธรรมดาอย่างฉันมีสิทธิ์จะรักเธอบ้างไหมหน้าตาไม่ดีอย่างฉันแถมยังเป็นคนไม่เอาไหนแต่เทวดาคนนั้นมีแท้ทุกอย่าง